โรงพยาบาลชลดา รับสมัครแม่บ้าน รายละเอียดงาน รูปแบบงานเป็นงานประจำ สถานที่ปฏิบัติงานนนทบุรี บางบัวทอง เงินเดือนตามตกลง เวลาทำงาน 6 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หน้าที่ความรับผิดชอบ ทำความสะอาดอาคาร ห้องพักคนไข้ ทำความสะอาดห้องน้ำ ขัดพื้น เก็บขยะ คุณสมบัติเพศหญิง อายุ 20-50 ปี ประสบการณ์ 0-1 ปี ยินดีรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ คุณสมบัติเพิ่มเติม มีใจรักงานบริการ พูดจาสุภาพ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สวัสดิการตามข้อตกลงของบริษัท ประกันสังคม ค่าทำงานล่วงเวลา บริการรถรับส่งพนักงาน เงินโบนัสตามผลงาน สวัสดิการอื่นๆ ชุดยูนิฟอร์ม ค่ารักษาพยาบาลฟรี สนใจสมัครงานตำแหน่งงานนี้กรุณาติดต่อ คุณสมสมร จุลวงศ์ เบอร์ผู้ติดต่อ 080 071 0448 หรือจะสมัครผ่านทางเว็บ jobbkk.com ข้อมูลติดต่อทางบริษัทตามที่โชว์นี้เลยครับ